อ่าโอเคโอเคเอาหยุดหยุดเลยหยุดหยุดหยุดเลยหยุดหยุดตรงนั้นโอเคหยุดเลยหยุดหยุดอ่ะยกแขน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 อ่ายกแขนเลยนะยกแขน เอากระเป๋าลงเอากระเป๋าลงวางกระเป๋าเดี๋ยวนี้วางกระเป๋าวางกระเป๋า วางกระเป๋าโอเค ยืนตรงๆยืนตรงๆอืมหมุนซ้ายนิดนึงนิดนึงนิดเดียวพอพอพอ เอียงคอเอียงคอเดี๋ยวนี้เอียงคออ่า โอเคยกขายกขายกขาหน่อยยกขาหน่อยอืมยกขาเลยโอเค เดี๋ยวนะ เบี้ยวตัวนิดนึงอ่าโอเคโอเคโอเค โอเคเอาค่อยเอาใหม่ดีกว่าเอาค่อยๆหมุนเอาหมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุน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  หมุนหน่อยเออนิดนึงอีกนิดนึงหมุนหมุน หมุนอีกนิดนึงหมุนอีกนิดนึงเออโอเคเดี๋ยวนะ อ้าวหนึ่งสองสามอืมสวยสวยสวยโอเค